วันนี้ก็วันพระนะครับ สิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งตรงกับวัน มาฆบูชา กับวันมาฆบูชา จะเรียนนักธรรมมาแล้ว ก็ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ กี่วันนะกี่เดือน พระเจ้าตรัสรู้ วันไหน วันอะไร ต้องทำตีกระสอบมาแล้ววันอะไรพระเจ้าตรัสรู้วันที่ตรัสรู้ ประสูติตรัสรู้ปณิพพาน วันเดียวกันอ่ะ ฮะ วันอะไร ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันนี้เดือนอะไร คือสิบห้าเดือนอะไร เดือนสาม ห่างกันกี่เดือน หกมาถึงสามนับได้กี่เดือน ฮะ สามเดือน นับยังไงว่าหกมาถึงว่า เดือนหกมาถึงสามหกแล้วก็อะไรเรา หกอะไรต่อ เจ็ดก็นับไปดิ นิ้วดิมันจะรู้ได้ไงมันเท่าไหร่ล่ะหก ก็เจ็ดเนี่ยนิ้วยกนิ้วมาหนึ่งเจ็ด ปีนึงมีกี่เดือน ก็นับไปถึงสิบสองดิ แล้วก็ต่อไปเท่าไหร่ถึงเดือนนี้เดือนที่เท่าไหร่ นับไปอีกต่ออีกสามเม เป็นเท่าไหร่ หกอะไร เออดูมันคิดกันไม่เป็นเลย นะ ก็เก้าเดือนดิ นะครับ หลังจากตรัสรู้ก็เก้าเดือนน่ะ หก นะครับ พอมาถึงเดือนสิบสองก็อีกหกทำไมล่ะเป็นสิบสองแล้ว นี่เดือนนี้เดือนสามครับเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามหรือว่าเดือนอ้ายเดือนยี่ นะครับเดือนอ้ายคือเดือนหนึ่งนั่นแหละเดือนยี่คือเดือนสองอ่ะ นะครับ ก็เก้าเดือนอ่ะเออมันเก้าเดือนแล้วใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่ตรัสรู้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อีกเก้าเดือน พุทธเจ้าก็แสดง โอวาทปาติโมกข์อ่ะ นะครับวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือน สามนะครับเดือนสามแสดงแก่ภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ครับล้วนแล้วจะเป็นพระอรหันต์ครับที่พระเจ้า บวชให้ครับเป็นเอหิภิกขุปสัมปทา กลับมาประชุมกัน โดย ไม่ได้นัดหมายนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มาจากไหนนะก็ จำได้ไหมล่ะ พุทธเจ้าตรัสรู้ เทศให้ใครฟังก่อน ชุดไหนฟังกลุ่มไหนฟังก่อน ปัญจวัคคีย์เท่าไหร่แล้ว ห้านะครับ อ่า แล้วก็มาเรื่อยๆอีกพระยาสามาตามเรื่อยๆนะครับ จนมาถึง นะครับชฎิล สามพี่น้อง มีบริวารเท่าไหร่รวมแล้วสามพี่น้องอ่ะ เออ สามร้อย สองร้อยรวมเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันนั่นแหละนะครับภิกษุหนึ่งพันเนี่ยแหละ หนึ่งพันองค์แล้วเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดนะครับที่พระเจ้า บวชให้ อุรุเวลกัสสปะนะแม่ <coughs> นะครับนาที กัสสปะขยากัสสปะนั่นแหละนะครับสาม สามพี่น้องชฎิลสามพี่น้องนะนะครับมีบริวารหนึ่งพันครับรวมแล้วหนึ่งพัน แล้วก็อีกสองร้อยห้าสิบนะครับ คนที่ติดตามพระคนที่ตามอุปติสสะรู้จักไหมอุปติสสะคือใครล่ะ ใครอุปติสสะปริพาชกอ่ะ ใคร อุปติสสะปริพาชก รู้จักชื่ออีกอุปติสสะโกริตะใคร ใครล่ะ ภาษาลีบุตรโกริตะล่ะ พระโมคคัลลานะนะครับนั่นแหละติดตามพระสารีบุตรนะครับอุปติสสะนะครับมาบวชด้วยอีกสองร้อยห้าสิบ ก็รวมเป็นเท่าไหร่แล้ว หนึ่งพันกับอีกสองร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่นะ เออหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์แล้วเนี่ยแหละที่มา ประชุมกันครับ <coughs> แสดงโอวาทปาติโมกข์อ่ะ ท่องได้ไหมโอวาทปาติโมกข์อ่ะ ก็สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสะอุปสัมปทาสจิตตปริโยทัปปนัง เอตังพุทธานาสาสนัง ใช่ไหมครับท่อนหนึ่งแล้ว ขันติปรมังตโปตีติขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะหิปัปปหิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิหทยันโต อนุปวาโทอนุปคาโต ปาติโมกเขจสังวโร มัตตัญญุตาจะพัตตสมิง ปันตันจะสนาสนัง อธิจิเตจะอาโยโคเอตังพุทธานสาสนัง โอวาทปาติโมกข์อ่ะ ครับก็ต้องท่องให้ได้ด้วยนะครับ <coughs> หัวใจของ ศาสนาเลยพุทธศาสนาเลยนะครับ โอวาทปาติโมกข์อย่าไปฟัง เทศไปสวดมนต์ก็ยงอย่าก็สวดครับ นะสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงที่สวดมนต์แปลสวดมาได้ตะกี้ได้สวดไหมเนาะ เออไม่ได้สวดอีกครับ เออจะรีบไปไหนเนาะ เออสัพพปาปัสสะอาการนังนะครับการไม่ทำบาปทั้งปวงนะ พุทธาสาอุปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม เออสัจจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง ทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนพระเจ้าทั้งหลายใช่ไหมครับ แล้วก็ <coughs> นะครับ ช่วงนี้นะครับบาลีด้วยอย่าลืมนะครับทุกปีนะครับเวลาอบรมบาลีก็จะตรงกับ วัน มาฆบูชาครับก็ทุกปีนั่นแหละนะครับตรงกับวัน มาฆบูชาครับช่วงนี้ก็อบรมติวเข้ม ติวสอบบาลีอยู่นะครับก็ต้องรีบดูรีบอ่านด้วย คนที่สอบอะไม่เน้นโอ๊ต เอาให้มันได้ มีสองอย่างนะคือสอบได้กับสอบซ่อม ไม่มีสอบตกนะครับต้องทำไมล่ะ สอบได้ครับ ซ่อม นั่นแหละต้องได้แค่นี้ครับ สอบได้ก็ได้เลย แล้วแม่ก็ซ่อมครับแค่นั้น ไม่ใช่สอบตกไม่มีนะครับไม่อ้วนรู้ไหมเรา เออสอบได้กับอะไรอ่ะ อย่างแรกก็ต้องสอบให้ได้สอบ สอบได้ถึงสอบผ่านนั่นแหละทั้งสองวิชา ถ้าไม่ได้ก็ทำไม่ง่ายต้องทำไมล่ะ สอบซ่อมครับ ไม่มีคำว่าตกนะครับไม่มีคำว่าตกเลยไม่มีนะ ต้องทำไมล่ะ สอบได้ผ่านเลย สองวิชาถ้าไม่ผ่านก็ต้องไงครับต้องทำไมอ่ะ สอบซ่อมให้ได้ครับต้องมีสอบซ่อมต้องได้สักวิชาหนึ่งไวยากรณ์หรือไม่ก็แปลครับก็มีสิทธิ์สอบ ซ่อม ผ่านแล้ว ไม่มีคำว่าสอบตกนะครับหรือไม่หนึ่งกร เออสอบผ่านเลยนะครับ เอาไม่สอบผ่านเลยอ่ะ เออเอาไม่ต้องตั้งใจครับอีกไม่กี่วันแล้ว เออ ครับทำไมยังได้จริงๆก็ทำไมทำวันแรกก็รู้แล้วได้ไม่ได้วันที่สองก็ต้องทำไมครับไวยากรณ์ ต้องทำไมล่ะ เอาให้มันได้ ถ้าวันแรกเราไปสอบเรารู้แล้วต้องรู้ตัวแล้ว ว่าทำไม เออได้บ้างมาได้บ้างไม่แน่ใจไว้ เออเผื่อไม่ได้ก็ต้องเอาซ่อมครับ ต้องเอาไวยากรณ์ ครับแต่อย่างแรกเลยต้องทำไมคิดเกิดต้องสอบให้ผ่านให้ได้ครับ เออขยันอ่านขยันดูสอบให้ผ่านให้ได้ นะครับแล้วก็ นะ สอบซ่อมสองอย่างครับแค่นั้นแหละนะครับสอบแก้นั่นแหละนะครับ ถ้าได้วิชาหนึ่งก็แก้อีกวิชาไม่ผ่านไม่ได้วิชาหนึ่งก็แก้อีกวิชาหนึ่งครับ นะสอบผ่านเลยนะครับกับนะสอบซ่อมนะครับ ไม่มีคำว่าสอบตกนะต้องไม่มีนะครับ มันไปเรื่องอนุรุทธะมาแล้วพระอนุรุทธะมาแล้วทำไมต้องได้ยินคำว่าไม่มีครับ เออหรือไม่อ้วน เออตกไม่มีนะครับต้องผ่าน ไม่ผ่านรอบแรกก็รอบสองเท่านั้นแหละครับต้องผ่านนั่นแหละรอบแรกก็ผ่านก็ผ่านเลยหรือไม่ก็ซ่อมครับ แก้นะสอบแก้นั่นแหละ นะสอบรอบสองก็สอบแก้ครับก็ผ่านครับ ต้องเอาสอบผ่านอย่างเดียว รอบสองต้องสอบผ่านอย่างเดียวครับไม่มีซ่อมแล้วนะหมดแล้วครับสุดท้ายแล้ว เออ ครับสอบผ่านเลยทุกชั้นเลยครับประโยคหนึ่งสอง ประโยคปทสามปทสี่ปทห้าก็ทำไมล่ะ ก็ต้องเอาให้ผ่านเลยครับ รอบแรกนะครับถ้าไม่ไหวยิ่งก็ซ่อมครับ สอบแก้ นะ นะครับสอบแก้ต้องสอบให้ผ่านอย่างเดียวครับนี่คำว่าต้องผ่านอย่างเดียว นะครับวิธีการก็ต้องขยันนะครับขยันดูอาจารย์ก็ช่วยอยู่แล้ว ก็ต้องทำไมล่ะ ช่วยครูบาอาจารย์ด้วยช่วยยังไงช่วยครูบาอาจารย์ล่ะ เออ อ้วนช่วยยังไง เออเออต้องท่องต้องอ่าน เองด้วยครูบาอาจารย์ก็ช่วยเต็มที่ นะครับ แล้วตัวเองก็ต้องทำไมนะช่วยอ่านช่วยท่องให้เต็มที่ ด้วยนะครับ นะรู้ไหมนังกร โลจิต เออต้องขยันดูขยันอ่านให้เรียบร้อยแล้วมันโอด เอามันได้ ครับ <coughs> พอไหว้พระ